ปกติเวลาเราล้างหน้าเนี่ยเราล้างหน้าเพื่ออะไรกันครับ เราล้างหน้าเพื่อให้หน้าสะอาดถูกต้องไหม แต่จะดีกว่าไหมถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ช่วยลดปัญหาผิวทั้งหมดลงด้วย ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระความหมอง ปัญหาผิวมัน ผิวแห้ง ขาดความชุ่มชื้น ปัญหาสิวเรื้อรังที่ชอบเป็นตรงนู้นตรงนี้ สิ่งที่หมอเจิ้นอยากจะย้ำก็คืออย่าให้มองข้ามเรื่องการล้างหน้านะครับ เพราะว่ามันเป็นกิจวัตรประจำวันที่เราทำทุกวันเป็นประจำทั้งเช้าและเย็น เราควรจะใส่ใจแล้วก็เลือกใช้เจลล้างหน้าที่มีคุณภาพสูง หมอเจิ้นถึงเรียกเจลล้างหน้าตัวนี้ว่าเป็นเจลล้างหน้าสูตรคลินิก เพราะว่าเป็นสูตรที่อ่อนโยน ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้อย่างเพียงพอ และจะทำให้ปัญหาผิวอย่างอื่นเนี่ยทุเลาลงได้รวดเร็วมากๆ เจลล้างหน้าเนี่ยเป็นตัวที่หมอเจิ้นไม่ค่อยได้พูดถึง แต่ว่ารีวิวดีมากๆ และทุกคนที่เคยใช้จะพูดไปเสียงเดียวกันว่าใช้แล้ว happy มีความสุขและก็ชอบมากๆ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ล้างหน้าทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยมักจะแอบใส่สารผลัดเซลล์ผิว จะมีปัญหาสิวเรื้อรัง ผิวแห้งตามมา ผิวหมองคล้ำตามมาเมื่อใช้ต่อเนื่องนานๆ แต่เราไม่อยากได้แบบนั้นถูกต้องไหมครับ เราจะซื้อสินค้ามาใช้เพื่อทำให้ผิวหน้าเราแย่ลงในระยะยาวเพื่ออะไรกัน เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของเจลล้างหน้าหมอเจิ้นง่ายๆ ก็คือล้างหน้าทุกวันเช้าเย็นหน้าสะอาด และทำให้ปัญหาผิวทุกอย่างดีขึ้นโดยอัตโนมัติ ในราคาที่ไม่ได้แพงนะครับ เพราะว่า 1 ขวด 120 ml เนี่ยสามารถใช้ได้นานมากๆ ลองเข้าไปหาซื้อได้ในหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok Shopee นะครับ แต่ก็จะมีไลน์ที่เป็นราคาสมาชิก สามารถไปหาช่องทางต่างๆ ได้ในเว็บไซต์ทางการของหมอเจิ้นนะครับ www.drjern.com